เรื่องราวของนักเรียน ห้า คนที่ทำผิดกฎของ high school เลยถูกกักบริเวณให้มาอยู่ร่วมกันในเช้าวันเสาร์ โดยที่ทั้งห้าก็ต่างมีนิสัยใจคอต่างชนชั้นฐานะสิ้นดี และการถูกจับมัดรวมกันเช่นนี้ทำให้เบื้องลึกเบื้องหลังของชีวิตที่ไม่มีใครเคยได้รู้มาก่อน กลับถูกเปิดเผยอย่างง่ายดายในภาพยนตร์เรื่อง The Breakfast Club วันเสาร์ใครเขาเหงากัน แรกเรื่องมาที่เชอร์เมอร์ high school ในรัฐอิลลินอยส์เราจะได้เจอกับแคลร์สาวลูกคุณหนูที่พ่อของเธอขับรถหรูมาส่งที่ high school ทั้งๆที่วันนี้มันเป็นวันเสาร์แท้ๆ เธอเลยบ่นพ่อที่พ่อนั้นไม่ยอมยัดใต้โต๊ะ เธอจะได้รอดจากทัณฑ์บน แต่พ่อได้เห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ให้ลูกทนไปก่อน เดี๋ยวเสร็จสิ้นภารกิจเมื่อไหร่ พ่อน่ะจะเปย์ไม่อั้นมาที่อีกบ้าน หนุ่มคนนี้เขานั้นก็เป็นเด็กเรียนที่โดนทัณฑ์บนเหมือนกัน และการที่ไบรอันเป็นเด็กเรียนแถวหน้าก็ทำให้แม่นั้นบ่นยับ ส่วนรถคันหลัง เขานั้นก็มีชื่อว่าแอนดรูเป็นนักกีฬาอนาคตไกล แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงโดนทัณฑ์บนเหมือนกัน ทำให้พ่อนั้นก็ด่าแรง กลัวว่าเขาจะถูกตัดสิทธิ์จากการสอบชิงทุนเป็นนักกีฬา เลยบ่นย้ำใส่หัวลูกรัวๆ หลังจากครอบครัวของแอนดรูขับรถออกไป ทีนี้ก็มาอีกบ้าน โดยหนุ่มร่างใหญ่มาดอันธพาลคนนี้ ก็เดินตัดหน้ารถอีกครอบครัว เดินดุ่มๆเข้าโรงเรียน ซึ่งทรงนี้ก็คงไม่ต้องถามว่าทำผิดเรื่องอะไรมา ส่วนรถคันที่เบรกเอสเมื่อตะกี้นี้ คือรถของอลิสัน ที่เธอมีท่าทางค่อนข้างแปลก และในวันนี้เหล่าผู้กระทำความผิดทั้งห้าก็ต้องถูกกักบริเวณในห้องสมุด โดยจอห์นเขานั้นก็เดินวางมาดมา ชี้โบชี้เบไล่ไบรอันไปนั่งที่อื่น ส่วนอลิสันก็เดินก้มหน้าก้มตาเข้ามา โดยท่าทีพิลึกกึกกือทำให้คนอื่นก็พากันหัวเราะ ไม่นานครูวอร์เนอร์ครูฝ่ายปกครองก็เดินมาทักทายทุกคน ซึ่งแคร์นั้นก็เปิดก่อนเลย บอกว่าเธอน่ะไม่สมควรมาอยู่ที่นี่ก็อีกแค่โดดเรียนไปช้อปปิ้ง ไม่เห็นจะต้องมากักบริเวณเธออย่างนี้ ซึ่งครูวอร์เนอร์ก็ไม่ได้ฟังเธอ บอกกับทุกคนว่า เก้า ชั่วโมงในห้องสมุดต่อจากนี้ พวกเขาต้องหาคำตอบให้ได้ ว่ามาทำอะไรกันที่นี่ ลองนั่งซื่อๆคิดดูว่าทำอะไรกันผิดไปบ้าง ขนาดว่าครูพูดมาขนาดนี้ จอนก็ไม่ได้กลัวอะไรเลย ทำท่าขากทุยขากทุยใส่ครู ครูเองก็ไม่ได้สนคนประเภทนี้ ก่อนจะบอกกฎกติกาใน เก้า ชั่วโมงต่อจากนี้ ว่าพวกเขาห้ามลุกออกจากเก้าอี้ ห้ามพูดคุยกัน และห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาด ส่วนใครหลับ เดี๋ยวครูจะเดินไปเบิร์ดกะโหลกให้ ก่อนที่ครูจะแจกกระดาษ ให้พวกเขาเขียนเรียงความว่าตัวเองนั้นเป็นใคร แล้วถ้าหมดเวลาแล้วยังไม่มีมาส่ง เสาร์หน้าก็กลับมาเจอกันอีกรอบ พอได้ยินคำนี้ไบรอันก็ขอยกมือบอกก่อนเลย ว่าเขาจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่แน่นอน และพอครูเดินออกไป จอห์นสันก็ด่าไล่หลังครูเสียหายหาย และจังหวะที่ทุกคนกำลังอยู่ในความเงียบ อาการเบื่อๆเซ็งๆ อยู่ๆอลิสันเธอก็กัดเล็บของเธอ เสียงมันกระดังก็แก๊กก็แก๊กจนทุกคนนั้นก็หันมามองอ้าปากค้าง แต่ใช่ว่าเธอนั้นจะหยุดทำ ดันนั่งกัดก๊อกแก๊กต่อเลย ส่วนไบรอันเขาที่ครุ่นคิดเรื่องเรียงความ ก็เอาปากกานั้นมากัดเล่น จอนที่รำคาญเขานั้นก็จ้องตาเขม็น ไบรอันที่กำลังเพลินๆอยู่นั้น ก็รีบเก็บปากกาอย่างไว แถมพอจะถอดเสื้อคลุมก็ดันไปถอดพร้อมกับจอห์น จอห์นเลยจ้องตาเขม็นอีกแล้วทำให้ไบรอันนั้นก็ต้องหลีกทางให้ และก็เป็นที่แน่นอน มาดอันธพาลอย่างจอห์นเขานั้นก็เริ่มทำผิดกฎคนแรก ก่อกวนเพื่อนๆในห้อง แอนดรูที่เริ่มรำคาญ เขานั้นก็หันไปบ่น แต่จอห์นก็สวนกลับทุกดอก จนทั้งสองนั้นก็เริ่มมีปากเสียงกัน แคร์ที่รำคาญ เธอนั้นก็หันมาช่วยบ่นทำให้จอห์นที่เห็นอย่างนั้น เขานั้นก็แกว่งปากอีกแล้ว หาว่าทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกัน พอเห็นว่าทั้งสองไม่ตอบโต้ เขานั้นก็ใส่ใหญ่เลย หาว่าทั้งคู่นั้นมี something กันเรียบร้อย แคร์กับแอนดรูที่ได้ยิน ทั้งคู่นั้นก็ของขึ้น ไล่สาปส่งให้จอห์นนั้นไปลงนรก และแอนดรูนั้นก็ย้ำบอกว่าคนอย่างจอห์นถ้าหายไปจากโรงเรียนนี้สักคนก็ไม่มีคนสนใจด้วยซ้ำเพราะว่าคนอย่างเขาไม่มีตัวตนในสายตาของคนอื่น ซึ่งคำนี้มันก็แรง จนจอห์นนั้นก็นิ่งไปพักหนึ่ง และพูดติดตลก บอกว่าเทอมหน้าเดี๋ยวเขาจะลงสมัครเป็นนักกีฬามวยปล้ำเหมือนแอนดรูหรือไม่ก็ลงสมัครเป็นประธานนักเรียน ฟังอย่างนั้นแอนดรูเนี่ยก็ขำก่อนเลย บอกว่าใครเขาจะไปรับคนอย่างนี้ ซึ่งแคลร์นั้นก็คิดเหมือนกัน เธอเลยถามกลับว่าทำไมคนอย่างจอห์นชอบพูดจาประชดประชัน ซึ่งจอห์นยังไม่ทันอ้าปากตอบ แอนดรูนั้นก็ตอบแทน บอกว่าคนอย่างจอห์นเป็นพวกใจกากปากเก่งทำเป็นมาพูดเรื่องกิจกรรม ถามคำเดียวว่าเคยมาเรียนกับเขาบ้างหรือเปล่า ซึ่งไบรอันที่อยากร่วมวงสนทนา เขานั้นก็แทรกขึ้นไป บอกว่าเขาได้อยู่ชมรมฟิสิกส์ ชมรมคณิต และชมรมวิทยาศาสตร์อีกมากมาย ระหว่างที่เขากำลังพูดร่ายยาว ก็ไม่มีใครมาฟังเขาสักคน เพราะจอห์นอยากจะหาเรื่องแคร์กับแอนดรูพุ่งเป้าแกว่งปากไปหาทั้งคู่ ส่วนอลิสันที่มองทั้งสามเถียงกัน เธอก็แอบหัวเราะคิกคักอยู่คนเดียว และพอจอห์นหันไปเห็นครูเดินผ่านมา เขานั้นก็เนียนทำเป็นมานั่งซื่อๆ พอครูนั้นไม่สังเกต เขาก็หัวเราะชอบใจ และคิดบางอย่างออกขึ้นมา นั่นคือการไปถอดน็อตประตู ให้มันนั้นปิดค้างไว้ ส่วนคนที่เหลือที่กลัวเป็นเรื่องก็พยายามห้ามเขา แต่จอห์นจะฟังซะที่ไหน ถอดน็อตออกมาเรียบร้อย จนประตูนั้นก็ปิดตึง แอนดรูที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้ เขาก็ไล่ให้จอห์นเอาน็อตไปใส่ที่ประตูคืน แต่ไอหมอนี่นะก็มึนๆ ไม่ฟังเพื่อนเลยสักคำ ส่วนครูที่เข้าห้องน้ำห้องท่ามา พอเห็นว่าประตูมันปิด แกน่ะก็เดินเข้ามาโวยวาย และคงไม่ต้องสืบว่าใครนั้นเอาน็อตจากประตูออก พุ่งเป้าไปที่จอห์นคนเดียว แต่จอห์นเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ครูเลยหันไปถามคนอื่นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แทนที่ทุกคนนั้นจะฟ้องว่าจอห์นนั้นเป็นคนทำ กลับเอาแต่เงียบไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ในเมื่อไม่มีใครกล้าปริปาก ครูเลยเดินตรงไปหาจอห์นสั่งให้เขาน่ะเอาน็อตคืนมา แต่จอห์นก็ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ บอกว่าเขาไม่ได้ทำ ซึ่งพอครูจี้เอาความจริงจากเขา อยู่ๆแอนดรูเขาน่ะก็แทรกขึ้นมา โกหกว่าบางทีน็อตอาจจะร่วงลงมาเองก็ได้ ส่วนอลิสันที่ตกใจเสียงครู เธอนั้นก็หมอบมุดโต๊ะ แต่ว่าครูนั้นก็ไม่ยอม ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องมีคนผิด ก่อนครูนั้นจะหาทางง้างประตู เอาโนนเอานี่มาบังไว้ และเรียกนักกีฬาอย่างแอนดรูช่วยลากของมากั้นประตู พอเห็นว่าแอนดรูหมดแรง แกนั้นก็บ่นว่าเขาน่ะเป็นนักกีฬาภาษาอะไร ส่วนจอห์นที่เห็นความพยายามของครู เขานั้นก็ขำกลิ้ง และโชว์ความเป็นหัวหมอ บอกว่าถ้าครูน่ะง้างประตูไว้อย่างนั้น แล้วเกิดไฟไหม้ห้องสมุดขึ้นมา พวกเขาจะหนีทันได้ยังไง จนในที่สุดก็ไม่มีอะไรมาง้างประตูไว้ได้ครูเลยปล่อยเลยตามเลยและเดินตรงไปเล่นงานจอนแต่จอนก็เถียงครูชอดชอดครูเลยจัดการให้ทัณฑ์บนเขาอีกเสาแต่ไอหมอนี่เนี่ยก็ don't care ดันไปทำท่าเยาะเย้ยครูจากเสาหน้าเสาเดียวครูเนี่ยก็เพิ่มไปเป็นแปดเสาจนตอนนี้เขาก็ติดทัณฑ์บนเป็นสองเดือนด้วยกันงานนี้ครูเลยจัดการทำท่าเยาะเย้ยเขากลับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปพวกเขาก็ยังเขียนเรียงความไม่ออกสักบรรทัดคนหนึ่งก็นั่งเล่นไฟอีกคนก็ถอนผมเล่นโน่นเล่นนี่ไปทั่วจนสุดท้ายก็พากันหลับยกห้องจนครูที่เปิดเข้ามาแกนั้นก็โวยวายใหญ่เลยไล่พวกเขาไปล้างหน้าล้างตาแต่ต่อจากนั้นไม่นานจอห์นนั้นก็อาละวาดฉีกโน่นฉีกนี่ในห้องสมุดก่อนจะได้ยินแอนดรูคุยกับแคลร์เรื่องที่เขาจะชวนเธอไปงานปาร์ตี้คืนนี้แต่แคลร์นั้นก็ไม่สะดวกเพราะว่าเธอนั้นถูกแม่กักบริเวณซึ่งพอได้ยินแคลร์พูดเรื่องพ่อเรื่องแม่จอห์นนั้นก็แทรกขึ้นไปอยากรู้ว่าเธอน่ะรักใครมากกว่ากันระหว่างพ่อกับแม่แต่เธอนั้นก็บอกตรงๆว่าทั้งพ่อทั้งแม่ก็ต่างไม่ได้เรื่องกันทั้งคู่และเธอนั้นก็ไม่เลือกใครทั้งนั้นซึ่งพอได้ยินประโยคนี้อลิสันที่เงียบมาตลอดเธอก็หัวเราะเสียงดังขึ้นมาจนทุกคนนั้นก็งงตาแตกส่วนจอห์นก็หันไปถามแอนดรูว่าเขาเข้ากับพ่อกับแม่ได้ดีหรือเปล่าจนแอนดรูนั้นก็เริ่มงงว่าจอห์นเป็นอะไรมากไหมอยากรู้เรื่องครอบครัวคนอื่นอยู่ได้และทั้งสองที่คอมเมนต์กันมานานก็เริ่มมีปากเสียงกันรุนแรงขึ้นและท้าตีท้าต่อยกันในที่สุดซึ่งแอนดรูก็พยายามเดินหนีเพื่อสงบสติอารมณ์แต่ว่าจอห์นนั้นก็ไม่จบเดินไปพูดจาลามกจกกระเป็ดกับแคลร์เดาว่าเธอนั้นยังโสดยังซิงเห็นสวยๆเซ็กซี่อย่างนี้น่าจะไม่เคยผ่านมือชายเลยสักคนก่อนที่เขาจะบรรยายเรื่องใต้ผ้าแต่ว่ามันก็โคตรแรงจนแอนดรูที่ทนฟังไม่ไหวเขาเลยพูดจาปกป้องแคลร์และจะสั่งสอนให้จอห์นหัดสงบปากสงบคำไว้บ้างก่อนที่เขาจะทุ่มจอห์นลงไปนอนกับพื้นแต่ว่าจอห์นนั้นก็ไม่คิดสู้ก่อนจะโชว์มีดให้ดูบอกว่าถ้าเขาเอาพลั้งมือไปมันต้องเป็นเรื่องใหญ่และครอบครัวของแอนดรูต้องสูญเสียลูกชายส่วนเขาก็โดนฟ้องติดคุกคิดดูดีๆว่าจะให้มันจบยังไงและจังหวะที่เขาเผลออลิสันนั้นก็แอบจิกมีดของเขาในตอนนั้นภารโรงนั้นก็เดินเข้ามาพร้อมกับทักทายไบรอันจอห์นเลยแซวหาว่าภารโรงเป็นพ่อของไบรอันแถมเขายังปากไวหันไปถามภารโรงว่าทำไมถึงทำอาชีพนี้ซึ่งน้าแกนั้นก็ตอบดีบอกว่าพวกเขาคงคิดว่าภารโรงเป็นอาชีพชั้นต่ำสินะแต่พวกเองจะไปรู้อะไรว่าเขาอยู่ในอาชีพนี้มาแปดปีเรียนรู้มาพอสมควรอ่านจดหมายในล็อกเกอร์ของพวกเองมาทุกฉบับเห็นโน่นเห็นนี่ว่าใครทำอะไรในห้องน้ำและน้านี่แหละที่เป็นหูเป็นตาของโรงเรียนรู้เอาไว้ซะด้วยและเมื่อถึงเวลาพักเที่ยงครูก็สั่งให้แอนดรูกับอลิสันไปกดน้ำให้เพื่อนๆพอทั้งสองต้องเดินไปด้วยกันแอนดรูเลยทักทายเธอและถามว่าทำไมเธอถึงโดนทัณฑ์บนที่นี่ได้แต่อลิสันเธอก็ทำท่าทางพิลึกกึกกือและยังไม่พร้อมเล่าให้แอนดรูน่ะเล่าเรื่องของเขามาก่อนซึ่งแอนดรูน่ะก็ยอมเล่าบอกว่าที่เขาน่ะมาที่นี่เพราะมีความคิดเห็นไม่ตรงกับพ่อเพราะว่าเขาถูกพ่อกดดันมากมายอยากให้เขาเหนือคนอื่นอยากให้เขาน่ะแกร่งกว่าใครแต่อลิสันที่ฟังเธอน่ะก็บอกว่าเขาน่ะเล่าอ้อมไปอ้อมมาทำไมไม่บอกสาเหตุมาเลยว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่แต่แอนดรูที่ไม่กล้าเล่าเขาน่ะก็ขอไม่ตอบและในตอนพักเที่ยงทุกคนก็ต้องกินอาหารที่ตัวเองห่อมาโดยที่จอห์นก็คอยป่วนทุกคนเหมือนเดิมดูว่าใครห่ออะไรมากินบ้างซึ่งคุณหนูแคลร์เธอน่ะก็ห่อซูชิราคาแพงมากิน ส่วนนักกีฬาอย่างแอนดรูก็ห่อของกินจำพวกโปรตีน แล้วเด็กเนิร์ดอย่างไบรอันก็ห่อผักผลไม้ครบห้าหมู่ แต่ของอลิสันนะสิโคตรแปลก เห็นแฮมในเบอร์เกอร์ เธอนั้นก็โยนทิ้ง แต่เอาขนมปังมาโรยน้ำตาล ผสมกับขนมขบเคี้ยว ไม่รู้มันเข้ากันตรงไหน แต่สำหรับเธอนั่นกินอร่อยอร่อยซะงั้น แต่สายตาคนที่มองมาก็ถึงกับร้องหยี และจอห์นที่เห็นบรรยากาศอึมครึม เขานั้นก็แซวไบรอัน แค่มองอาหารที่ห่อมาก็รู้เลยว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง ก่อนจะทำการแสดงให้ดู พากย์เสียงพ่อแม่ของไบรอัน ทำทีว่าเขานั้นเป็นลูกแง่ ที่มีพ่อแม่คอยประคบประหงม ซึ่งมันก็เหมือนจะจริง จนไบรอันก็หน้าหงอย แอนดรูเลยถามกับจอห์นว่าครอบครัวของเขาล่ะเป็นยังไง ทำไมไม่แสดงให้เพื่อนดูบ้าง พอได้ยินคำนี้ จอห์นนั้นก็ชอบใจ บอกว่าครอบครัวของเขาแสดงง่ายมาก เพราะวันๆมีแต่กินเหล้าเมายา ตบตีครอบครัว วนลูปอยู่แค่นี้ ซึ่งเขาก็ทำท่าทางโดนพ่อทุบตีให้ดู แต่แอนดรูนั้นก็ไม่เชื่อ มองว่าเขาแสดงเวอร์เกินไป ครอบครัวที่ไหนจะเป็นอย่างนั้น เท่านั้นแหละ จอห์นนั้นก็พุ่งตัวมาหาแอนดรู โชว์บาดแผลให้ดูว่านี่คือรอยบุหรี่ สิ่งที่เขาน่ะโดนพ่อทำมาโดยตลอด จนทุกคนที่เห็นอย่างนั้นก็ไม่มีใครพูดออกเลยสักคำ และทุกบาดแผลมันก็แฝงไปด้วยความเจ็บปวดของจอห์น ทำให้เขานั้นก็ของขึ้น โวยวายทำลายข้าวของในห้องสมุด แคร์เลยต่อว่าแอนดรูที่ไปพูดให้จอห์นนั้นรู้สึกแย่ และต่อจากนั้นไม่นาน จอห์นที่ทนไม่ไหว เขาก็ย่องเบาออกจากห้องสมุด แต่ว่าเพื่อนๆก็อยากเดินตามไปด้วย และได้เห็นว่าจอห์นนั้นมาที่ล็อกเกอร์ เพื่อมาเอา weed ไป smoke จนทั้งสี่ที่เห็นนั้นก็อ้าปากค้าง ว่าเขาน่ะซ่อนของอย่างนี้ไว้ที่โรงเรียน ไบรอันที่กลัวผิดกฎหมาย เขานั้นก็รีบห้ามเพื่อน แต่ยังไงทุกคนก็เดินตามจอห์นไปอยู่ดี ในตอนนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงครู เลยพากันวิ่งหลบไปอีกทาง แล้ววิ่งวนไปวนมาทั่วโรงเรียน และด้วยความที่มันเป็นวันเสาร์ทำให้บางประตูนั้นก็ปิดอยู่ จอห์นเลยคิดบางอย่างออก เอาปูนซ่อนในเกงในของไบรอัน แล้ววิ่งล่อครูไปอีกทาง ให้เพื่อนๆไปรอที่ห้องสมุด ซึ่งจอห์นก็วิ่งแหกปากทั่วทางเดิน ให้ครูน่ะพุ่งเป้ามาที่เขา และไปยืนชิวเล่นบาสรอครู และครูที่จับได้ก็ลากตัวเขามาที่ห้องสมุด ต่อว่าประจานเขาต่อหน้าเพื่อนๆ บอกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ดูเท่เลยสักนิด แถมยังน่ารังเกียจด้วยซ้ำ และเรียกเขาไปขังเดี่ยว ทำให้จอห์นก็ยิ่งโวยวายก้าวร้าวต่อหน้าเพื่อนๆ และพอจับแยกห้อง ครูนั้นก็ใส่เต็ม บอกว่าหากจอห์นยังทำให้แกดูแย่ต่อหน้าเพื่อนๆ แกจะยอมทิ้งรายได้ทั้งหมด ทิ้งอาชีพครู แล้ววิ่งไปตืบจอห์นถึงบ้าน และคนอย่างจอห์นที่ชอบทำตัวกร่างใส่คนอื่น เขาน่ะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคนแบบนี้ไม่ได้เป็นที่สนใจของใครสักคน ลองหายไปวันสองวัน ทุกคนน่ะก็ลืมเรื่องของเขา และอีกคนที่ชอบทำตัวอันธพาลแบบนี้แหละ กากกว่าคนอื่นเขาเลย ก่อนที่ครูจะท้าให้จอห์นน่ะชกหน้าของแก ซึ่งก็แน่นอนจอห์นนั้นไม่กล้า จนครูก็หัวเราะเยาะใส่เขา พร้อมกับพูดย้ำก่อนจะไป ว่าจอห์นนั้นขี้ขลาด โกหกแม้กระทั่งตัวเอง ทำเอาจอห์นที่ได้ยินคำนี้ เขานั้นก็ซึมไปเลย แต่ถึงอย่างนั้นคำพูดของครูมันก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ก่อนที่เขาจะปีนขึ้นไปบนเพดาน หาทางออกจากที่นี่ และมายังห้องสมุดอีกครั้ง แต่ว่าครูนั้นก็เดินเข้ามาพอดี เขาเลยหาที่หลบ แต่ดันไปหลบใต้โต๊ะ และได้เห็นใต้กระโปรงของแคร์เต็มๆ จนเธอที่ตกใจนั้นก็ร้องกรีด แต่เพื่อนๆนั้นก็กลัวจะโป๊ะ เลยช่วยกันจามฮัดชิ่วกลบเสียง เนียนจนครูนั้นก็หลงเชื่อ และเมื่อทางสะดวก จอห์นก็ของจากไบรอันไป smoke โดยมีแคลร์นั้นเดินตามไป ขนาดเด็กเรียนอย่างไบรอันเขานั้นก็อยากรู้อยากลองขอเดินตามไปอีกคนแล้วพอเห็นอย่างนั้นอีกสองคนจะไปเหลืออะไรเล่นลมควันกันยกแก๊งเรียงคงเรียงความน่ะไม่ได้ทำนั่งหัวเราะกันทั้งวันอลิสันที่เห็นไบรอันกับแอนดรูโชว์ของในกระเป๋าเงินเธอนั้นก็อยากแจมด้วยเทข้าวเทของของเธอให้ดูที่ไม่รู้ว่าเธอจะหอบอะไรมานักหนาเธอเลยบอกพวกเขาว่าเธอน่ะเตรียมพร้อมในการหนีและย้ายไปจากที่นี่ตลอดเวลาแต่สองหนุ่มนั้นก็ไม่เข้าใจมองว่าทำไมเธอถึงอยากหนีขนาดนั้นเพราะถ้าเป็นเรื่องที่บ้านทุกคนก็ต่างมีเรื่องที่ไม่น่าพอใจแต่ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องหนีขนาดนั้นอลิสันที่ได้ยินคำนี้เธอก็เดินร้องไห้ออกไปแอนดรูเลยตามไปคุยถามว่าเธออยากเล่าอะไรให้เขาฟังหรือเปล่าแต่ว่าเธอก็ไล่เขาไปให้พ้นแอนดรูเลยถามเธอตรงๆบอกว่าที่บ้านของเธอมันแย่มากเลยใช่ไหมอลิสันที่ได้ยินเธอนั้นก็เงียบไปอยู่นานก่อนที่เธอจะร้องไห้และตอบว่าใช่กับเขาเพราะว่าครอบครัวของเธอไม่เคยสนใจเธอเลยสักนิดเธอเลยอยากจะหนีไปให้ไกลสุดไกลแอนดรูที่ได้ยินเช่นนั้นเขาก็น้ำตาคลอไม่ต่างจากเธอตัดมาที่ครูกับภารโรงทั้งสองที่พักเบรกเลยมาดื่มมา drink ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเป็นเพื่อนสนิทกันพอตัวครูนั้นก็ถามภารโรงว่าตอนเด็กๆเขาน่ะโตขึ้นอยากเป็นอะไรภารโรงนั้นก็ตอบติดตลกบอกว่าเขาน่ะอยากเป็นจอห์นเลนนอนแต่ครูนั้นก็จริงจังเกินบอกว่าตัวแกอยากเป็นครูมาตั้งแต่เด็กและทำอาชีพนี้มา ยี่สิบสอง ปีแล้วได้เห็นว่าเด็กๆแต่ละรุ่นหน้ามึนขึ้นทุกปีพอได้ยินคำนี้ภารโรงนั้นก็แทรกบอกว่าสิ่งที่ครูคิดมันช่างดูน่าเหลวไหลเพราะบางทีเด็กๆอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่คนที่เปลี่ยนอาจจะเป็นตัวครูเองก็ได้ซึ่งภารโรงก็พูดเตือนสติบอกว่าสมัยรับตำแหน่งใหม่ๆใครๆนั้นก็มีความสุขทั้งนั้นแต่พอรู้ว่างานมันคืองานความสุขมันก็เริ่มหายไปและจริงจังกับมันขึ้นทุกทีและครูนั้นก็ระบายให้ฟังบอกว่าเด็กๆชอบมองว่าเขาเป็นตัวตลกชอบทำตัวเสมอลืมและมึนใส่และเมื่อเราแก่ตัวลงไอเด็กพวกนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นอนาคตของชาติขึ้นมาบริหารแทนเราทั้งหมดแต่ดูจากพฤติกรรมตอนเด็กพวกมันจะบริหารอะไรได้ภารโรงที่ฟังจบเขานั้นก็บอกว่าเราไม่เห็นจำเป็นต้องไปคิดเรื่องพวกนั้นตัดมาที่เด็กๆทั้งห้าคนพวกเขาก็นั่งสังกะตายล้อมวงเล่าความสามารถพิเศษของตัวเองออกมาอลิสันที่อยากแจมเธอนั้นก็เล่ายาวเหยียดบอกว่าเธอทำทุกอย่างเพื่อเซ็กได้หมดเธอเคยนอนกับจิตแพทย์ของตัวเองทั้งๆที่เขามีลูกมีเมียอยู่แล้วซึ่งเธอนั้นก็เล่าเป็นตุเป็นตะบอกว่าเธอเป็นโรคขาดผู้ชายไม่ได้ทุกคนที่ฟังนั้นก็อึ้งจนแคร์นั้นก็สะอิดสะเอียนอลิสันเลยถามเธอกลับว่าแคร์เคยทำอย่างนี้บ้างไหมแต่ว่าเธอนั้นก็ไม่อยากเล่าเรื่องส่วนตัวจนอลิสันนั้นก็บิ้วจัดไหนแค่บอกว่าเธอน่ะไม่ใช่คนเรียบร้อยขนาดนั้นแล้วทำไมต้องอายเรื่องพวกนี้หรือว่าเธอเป็นพวกชอบยั่วให้คนอื่นนั้นหลงรักแต่ไม่ยอมขึ้นเตียงกับใครซึ่งจอนที่คิดอย่างนั้นเขานั้นก็บอกว่าตัวเขาเองก็มองออกว่าแคร์น่ะชอบยั่วทำตัวเหมือนสาวล่าแต้มแต่อันที่จริงเธอน่ะสกอร์เป็นศูนย์พอได้ยินเช่นนั้นทุกคนนั้นก็สุมไฟกดดันให้แคร์น่ะพูดความจริงออกมาว่าเธอน่ะเป็นคนประเภทไหนกันแน่เท่านั้นแหละแคร์น่ะก็แหกปากโวยวายบอกความจริงว่าเธอไม่เคยนอนกับใครเลยสักคนพอได้ยินคำนี้อลิสันนั้นก็เฉลยบอกว่าเธอเองก็ไม่เคยนอนกับใครเหมือนกันเธอน่ะแค่โกหกให้แคร์น่ะพูดความจริงออกมาได้ยินอย่างนั้นแคร์ก็เลือดขึ้นหน้าต่อว่าอลิสันอย่างแรงที่อลิสันเงียบเป็นผีบ้าอยู่ตั้งนานพออาปากพูดทีก็แต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะในตอนนั้นแอนดรูนั้นก็เปิดใจ บอกความจริงเรื่องที่เขานั้นถูกกักบริเวณต้องมาติดแงกอยู่ที่นี่เพราะเขาอยากเป็นที่ยอมรับในสายตาพ่ออยากให้พ่อนั้นมองว่าเขาเก่งอยากให้พ่อนั้นมองว่าเขานั้นเหนือใครเพราะทุกๆวันเขามักจะได้ยินคำพูดกรอกหูว่าเขาต้องเป็นที่หนึ่งที่หนึ่งเท่านั้นเขาเลยไปแกล้งคนไม่มีทางสู้เพียงเพราะอยากให้พ่อนั้นยอมรับว่าเขานั้นไม่ใช่คนขี้แพ้โดยที่เขานั้นลืมคิดไปว่าคนที่ถูกกระทำต้องเจ็บปวดและทรมานแค่ไหนในระหว่างที่เขานั้นเดินกลับบ้านแล้วมีเสียงปรบมือของพ่อแต่อีกฝ่ายอาจจะต้องเดินกลับบ้านทั้งน้ำตาแอนดรูที่เล่าไปเขาก็น้ำตาคลอรู้สึกผิดกับเรื่องที่ทำลงไปเพราะการกระทำของเขาอาจจะทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งต้องจมอยู่กับความหวาดกลัวไปตลอดชีวิตและเหตุผลนี้มันทำให้เขานั้นเกลียดพ่อทุกคนที่ฟังก็ต่างพากันเศร้าไปตามๆกันจอห์นเลยพาเปลี่ยนอารมณ์บอกว่าพ่อของแอนดรูน่าจะมาเจอพ่อของเขาสักรอบและพอเห็นว่าแอนดรูนั้นเปิดใจไบรอันนั้นก็ขอพูดบ้างถึงเหตุผลที่เขาถูกทำโทษเพราะก่อนหน้านี้เขาน่ะได้ เอ มาทุกวิชาไม่มีวิชาไหนที่เขาน่ะทำไม่ได้และด้วยความที่เขาอยากลงเรียนวิชาเสริมเลยลงเรียนวิชางานฝีมือและครูก็สั่งงานประดิษฐ์หลอดไฟซึ่งเขานั้นก็อ่านทฤษฎีตำรามาหมดทุกอย่างและเชื่อว่าถ้าเขาประกอบมันยังไงไฟนั้นก็ต้องติดแต่พอถึงเวลาสอบจริงไฟมันกลับไม่ติดเขาก็พยายามแล้วพยายามอีกก่อนที่มันจะหมดเวลาทำให้เขาก็สอบตกวิชานั้นทั้งๆที่ผ่านมาเขาได้ เอ มาหมดทุกตัวและเขาก็รับเรื่องนี้ไม่ได้ไม่อยากให้ครอบครัวรู้ด้วยซ้ำเขาเลยตัดสินใจอยากจะลาลับจากที่นี่ไปแต่ว่าภารโรงคนนั้นดันไปเปิดล็อกเกอร์และเห็นของที่เขาเตรียมมาเลยต้องถูกทำโทษและติดทัณฑ์บนอยู่อย่างนี้ทุกคนที่ฟังนั้นก็เห็นใจเขาและพูดเตือนสติว่าเขาไม่ควรคิดสั้นอย่างนี้อลิสันเลยถามว่าสิ่งที่เขานพกมามันคืออาวุธประเภทไหนแต่พอเขาตอบมาเท่านั้นแหละทุกคนนั้นก็ขำกลิ้งเพราะว่าเขาแค่พกปืนพลุมาเท่านั้นก่อนทุกคนจะหันไปถามแคลร์ว่าเธอนั้นมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างไหมซึ่งเธอนั้นก็อายที่จะโชว์เลยขอให้ทุกคนรับปากว่าจะไม่หัวเราะเยาะเธอก่อนที่เธอจะทำการโชว์โดยการใช้หน้าอกทาลิปจนทุกคนนั้นก็ร้องว้าวแต่ว่าจอห์นนั้นกลับหัวเราะเยาะทั้งๆที่เพิ่งรับปากว่าจะไม่หัวเราะเยาะเธอทุกคนเลยลุมด่าเขาที่เขาน่ะผิดคำพูดแต่ว่าจอห์นนั้นก็โกรธก็ไหนพวกเขาเป็นคนบอกเองว่าคนอย่างเขาถ้าหายไปจากโรงเรียนนี้ไม่มีคนสนใจด้วยซ้ำแล้วจะมาแคร์ทำไมว่าเขารับปากอะไรกับใครจำไม่ได้หรือไงที่แอนดรูเป็นคนพูดเองว่าคนประเภทเขาช่างไร้ตัวตนและคนอย่างแคลร์ก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกกับคำพูดของเขาสักนิดเพราะว่าเธอน่ะมีทุกอย่างแต่ดูตัวเขาสิไม่มีอะไรสักอย่างเธอน่ะเป็นเจ้าหญิงถ้าหากว่าเธอหายไปแค่วันสองวันพอเธออาจจะสั่งปิดโรงเรียนเลยก็ได้ข้าวของเครื่องประดับที่เธอใช้แค่ราคาต่างหูคู่เดียวสำหรับเขาหาเงินเป็นชาติก็หาซื้อไม่ได้แค่ที่ฟังแล้วจี้ปมเธอนั้นก็ร้องไห้ส่วนอลิสันเธอก็เข้าใจทั้งคู่ก่อนจะร้องไห้ตามๆกันและพูดขึ้นมาบอกว่าในวันหนึ่งที่เราโตขึ้นหัวใจของเราก็จะตายด้านและมันก็เลี่ยงไม่ได้หากเราจะเป็นเหมือนพ่อแม่ของเราไบรอันเลยลองถามอะไรโง่ๆอยากรู้ว่าในวันจันทร์หากพวกเราเจอหน้ากันพวกเราจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมแคลร์เลยขอตอบอย่างตรงไปตรงมาว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้แอนดรูที่ได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็ด่าเธอแคลร์เลยลองให้เขานึกภาพตามหากว่าไบรอันเดินมาทักแอนดรูต่อหน้าเพื่อนนักกีฬาทุกคนแล้วแอนดรูจะรู้สึกยังไงซึ่งก็แน่นอนว่าเขาต้องอายเพื่อนที่มีเด็กเนิร์ดมาทักเขาแล้วเธอน่ะพูดอะไรผิดตรงไหน ได้ยินเช่นนั้นไบรอันก็ร้องไห้โฮออกมาอลิสันเลยลองถามแล้วถ้าเป็นเธอล่ะหากเธอเดินไปทักแคลร์แล้วแคลร์จะรู้สึกยังไงซึ่งแคลร์นั้นก็ตอบว่าไม่ก่อนเลยทำให้จอห์นนั้นก็ด่าที่แคลร์ทำนิสัยโคตรแย่ชอบทำให้คนอื่นดูต่ำต้อยกว่าตัวเองก่อนที่เขาจะด่าเธอรัวๆเรื่องความรวยความสวยความหยิ่งของเธอแต่ว่าแคลร์นั้นก็เถียงบอกว่าเธอนั้นพูดความจริงทั้งหมดเพราะในโลกความเป็นจริงของวันจันทร์เราไม่มีทางเป็นเพื่อนกันได้และความจริงมันก็มักจะเจ็บปวดอย่างนี้เสมอก่อนที่ทุกคนตรงนั้นจะร้องไห้ออกมาซึ่งไบรอันกับอลิสันทั้งคู่นั้นก็พูดเหมือนกันบอกว่าพวกเขาไม่เคยมีเพื่อนเลยสักคนและหากเขาเป็นแคลร์หรือคนอื่นๆเขาจะไม่ทำเช่นนั้นกับใครระหว่างที่ทุกคนกำลังจมอยู่ในความคิดอลิสันนั้นก็พูดขึ้นมาบอกว่าเธอไม่ได้ทำผิดกฎโรงเรียนอะไรทั้งนั้นแต่เธอเลือกที่จะมาที่นี่เพราะเห็นว่าไม่มีอะไรดีกว่าที่นี่แล้วทำเอาทุกคนก็เปลี่ยนอารมณ์และพากันขำกลิ้งจากนั้นอีกไม่ถึงสองชั่วโมงพวกเขาก็จะได้กลับบ้านเลยพากันร้องรำทำเพลงก่อนที่แคลร์จะนึกบางอย่างขึ้นเพราะในห้าคนไบรอันในหัวกะทิที่สุดและน่าจะเป็นคนเดียวที่เขียนเรียงความได้เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้จะตกเป็นของเขาไม่เพียงแค่นั้นเธอยังปรับลุคให้อลิสันจากสาวทรงแม่หมอก็กลายเป็นสาวสวยสมวัยจนแอนดรูที่เห็นเขาน่ะก็อึ้งไปเลยส่วนจอห์นเขาก็ต้องย่องเบากลับไปที่ห้องขังเดี่ยวของเขาแต่แคลร์นั้นก็ตามไปและอยากให้เขานั้นเป็นคนแรกที่สอนภาษารักกับเธอและเมื่อหมดเวลาโดนทำโทษทุกคนก็เดินออกไปจากที่นี่อย่างโล่งอกไบรอันก็ทักทายภารโรงอย่างอารมณ์ดีและขึ้นรถกลับไปติวหนังสือที่บ้านส่วนแอนดรูเขากับอลิสันก็จุบแยกย้ายกันก่อนกลับไม่สนสายตาเขม็นของพ่อส่วนแคร์เธอก็มอบต่างหูราคาแพงให้กับจอห์นแม้ว่ามันจะไม่มีค่าสำหรับเธอแต่มันคงมีค่าสำหรับเขาก่อนจะจุบลาแยกย้ายกันไปโดยที่ครูก็ได้รับเรียงความที่เขียนโดยไบรอันตัวแทนของเพื่อนๆทั้งสี่คนที่เขียนมายอมรับว่าพวกเขานั้นทำผิดจริงๆสำหรับการถูกกักบริเวณแต่เขาก็ยังมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลกับการที่ครูให้พวกเขานั้นเขียนเรียงความว่าพวกเขาคือใครแต่ครูมองพวกเขาในมุมมองที่ครูเนี่ยอยากมองได้เลยแต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบคือเรานั้นฉลาดเราเป็นนักกีฬาเราเป็นนักเก็บของเราเป็นเจ้าหญิงและเราเป็นอาชญากรที่เหลือก็แล้วแต่ครูด้วยความเคารพจากชมรม The Breakfast Club และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดแปด ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป